ติดตามเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์นะคะ เราดูการเมืองกันหน่อยนะคะต้องไปกันที่ท่านนายกรัฐมนตรีที่ช่วงนี้ยังลงพื้นที่ตรวจราชการต่อเนื่อง
ค่ะ
ยืนยันว่ามือเจ็บไม่เป็นอุปสรรคนะคะ
อืม
วันนี้ก็ไปสองจังหวัดค่ะ ล่องใต้ไปที่สงขลาและยะลานะคะ เดี๋ยวผู้ชมรอดูเลย เพราะว่าท่านนายกเนี่ยโชว์ลูกอ้อนแหลงใต้ด้วยนะคะ ในขณะที่ก็ยังใส่เฝือกอ่อนที่มือด้านขวาที่มีอาการอักเสบ ส่วนมือด้านซ้ายก็ใส่ที่พยุงข้อมือนะคะ ป้องกันการติดเชื้อหลังจากที่ถอดสายใส่ยาฆ่าเชื้อ นี่คือจุดแรกที่จังหวัดสงขลาก็เริ่มต้นสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลา ก่อนที่จะไปตีกลองระฆังฆ้องเอาฤกษ์เอาชัยเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ จากนั้นค่ะก็ไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ก่อสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาที่บริเวณท่าแพขนานยนต์อำเภอเมืองนะคะ ก็มีนายเจือราชสีห์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ว่าที่ผู้สมัครพรรครวมไทยสร้างชาติและอีกหลายท่านมารอต้อนรับนะคะซึ่งทันทีที่มาถึงก็มีประชาชนมอบดอกไม้ให้กำลังใจ ตะโกนว่าลุงตู่สู้ๆ ชาวสงขลารักลุงตู่ค่ะ ซึ่งพลเอกประยุทธ์นะคะก็กล่าวมอบนโยบายและพบปะประชาชนอย่างอารมณ์ดีค่ะ โชว์ลูกอ้อนแหลงใต้ด้วยนะคะ ยืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับพื้นที่ภาคใต้ พร้อมรับปากจะพิจารณาหลายโครงการที่เสมอเสนอมาด้วยค่ะ ได้นะคะ ถ้าได้ทำนะคะ
อืม
บอกว่าเดี๋ยวต้องไปหัดต่อ
ค่ะ
นะคะ จากนั้นท่านนายกก็ไปพบปะประชาชนชาวหาดใหญ่ต่อค่ะ ที่ตลาดสันติสุขและตลาดกิมหยงที่อำเภอหาดใหญ่นะคะ บรรยากาศคึกคักมากค่ะ ก่อนที่จะเดินทางต่อไปที่จังหวัดยะลานะคะ ซึ่งคุณผู้ชมถ้าวันนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรี มีสีสันที่เป็นกระแสในโซเชียลค่ะ หลังจากที่เพจวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ได้โพสต์ภาพวิทยากรคนหนึ่งที่ผู้ชมลองดูผ่านๆนะคะ นี่ยิ่งดูแบบหลายๆรูปแบบนี้จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่คือคุณสินเทาชัยสวัสดิ์เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการอาชีวศึกษาที่หลายคนบอกว่าเว็บแรกถึงกับต้องขยี้ตาดูนะคะ
อืม
ว่าเป็นคนดังระดับประเทศหรือเปล่านี่เปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆซ้ายขวาค่ะ
เหมือนอยู่นะ <chuckles> เอาจริงๆคือเหมือนอยู่นะ
<laughs> บางคนบอกไม่เหมือนแต่ก็คล้ายมาก
ค่ะ
นะคะ และบางคนบอกว่าแว็บแรกนี่ใช่เลย แต่ว่าบางท่านก็บอกว่าไม่ใช่แค่แว็บแรก แต่ว่าแว็บสองแว็บสามก็ว่าใช่ ไม่ได้ปะ เนี่ยค่ะ
อืม
<laughs> นะคะ ก็ถือว่าเป็นสีสันในโลกโซเชียลนะคะ มีคนแชร์กันไป โอ้โห หลายพันคนเลย
อืม
คอมเมนต์เพียบค่ะ
ค่ะมองไกลๆนี่ตกใจเหมือนกันว่าลุงตู่มาทำอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะอ่าพาไป